สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนวันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตอนที่หนึ่ง หลักธรรมแรกก็คือพระรัตนตรัยหลักธรรมที่สองก็คือไตรสิกขาเนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ หนึ่ง พระรัตนตรัย พระรัตนตรัยหมายถึง ดวงแก้วอันประเสริฐสามประการซึ่งเป็นที่เคารพสูงสุดของชาวพุทธได้แก่ รูปแรกก็คือพระพุทธ พระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าของเรานั่นเอง รูปที่สองพระไตรปิฎก ก็คือพระธรรมคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า รูปที่สามคือพระสงฆ์พระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติดีประพฤติชอบตามหลักธรรมคำสอนเป็นผู้เผยแผ่และสืบทอดพระพุทธศาสนา การที่จะทำให้พุทธศาสนิกชนมีความเคารพต่อพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งอันสูงสุดนั้นจะต้องประกอบด้วยหลักศรัทธาสี่ ศรัทธาสี่หมายถึงความเชื่อที่ประกอบด้วยหลักเหตุผลโดยผ่านการไตร่ตรองด้วยสติปัญญามีสี่ประการ หนึ่ง กรรมศรัทธาเชื่อว่ากรรมมีจริงเชื่อในกรรมดีและกรรมชั่ว สอง วิปากศรัทธาเชื่อผลของกรรมคือทำกรรมดีย่อมส่งผลดีทำกรรมชั่วย่อมส่งผลชั่ว สาม กรรมมัสสกตาศรัทธาเชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตนเองต้องรับผลกรรมที่ตนได้ทำไว้ สี่ ตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ หนึ่งจุดหนึ่ง พระพุทธอ่าเรามาดู พุทธจริยาสามเนี่ยเราเคยเจอกันมาแล้วนะครับอ่าหมายถึงอะไร อ่าพระจริยวัตรหรือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้ามีสามประการได้แก่ หนึ่ง โลกัตถาจริยาการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่ชาวโลกโดยการแสดงธรรมโปรดตามพุทธกิจ สอง ญาตัตถาจริยาการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่พระประยุรญาติ สาม พุทธถาจริยาการบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะที่ทรงเป็นพระพุทธเจ้าเช่นทรงประกาศและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทรงบัญญัติระเบียบวินัยให้กับพระสงฆ์สาวก หนึ่งจุดสอง พระธรรมมาดูความหมายพระธรรมคือหลักความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วนำมาเผยแผ่ให้ผู้อื่นประพฤติและปฏิบัติตามหลักธรรมอย่างเช่นอริยสัจสี่หลักกรรมมาดูหลักธรรมแรกคืออริยสัจสี่หมายถึงความจริงอันประเสริฐสี่ประการ เป็นความจริงของชีวิตมนุษย์และสัตว์ที่จะต้องพบไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ได้แก่หนึ่งทุกข์ ทุกข์ก็คือความทุกข์หรือความไม่สบายกายไม่สบายใจนั่นเอง สอง สมุทัยคือสาเหตุแห่งทุกข์หรือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ คนเราเนี่ย สาเหตุที่เกิดก็คือคนเรามีกิเลสหรือความอยากมีสามประการได้แก่ความอยากได้เช่นอยากร่ำรวยอยากมีรถยนต์ ความอยากเป็นเป็นยังไงก็คืออยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นนายกรัฐมนตรีความอยากที่จะไม่เป็นเช่นไม่อยากเป็นคนจนไม่อยากเป็นคนพิการ สาม นิโรธคือความดับทุกข์หรือความปราศจากทุกข์ สี่ มรรคข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์วิธีการหรือทางแห่งการดับทุกข์เราเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางนั่นเองมีแปดประการได้แก่ เห็นชอบดำริชอบเจรจาชอบการงานชอบการเลี้ยงชีพชอบเพียรพยายามชอบระลึกชอบอ่าแล้วก็ตั้งใจชอบนั่นเองสองหลักกรรม กรรมหมายถึงการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาคือความตั้งใจทั้งกายวาจาและใจ อ่าถ้าเป็นการกระทำที่ดีเราเรียกว่ากรรมดี ถ้าเป็นการกระทำที่ไม่ดีเราเรียกว่ากรรมชั่วหลักความเชื่อในเรื่องกรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเช่นคนเราจะดีหรือชั่วอยู่ที่การกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว พระพุทธศาสนาสอนว่ากรรมเป็นต้นเหตุของความเป็นไปต่างๆในชีวิตบุคคลใดทำกรรมใดไว้จะเป็นผู้ได้รับผลแห่งกรรมนั้น หนึ่งจุดสาม พระสงฆ์พระสงฆ์คือใครก็คือหมู่พุทธสาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ พระภิกษุถือศีลกี่ข้อครับนักเรียนก็คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั่นเองต่อไปการแสดงความเคารพพระรัตนตรัยพุทธศาสนิกชนควรแสดงความเคารพพระรัตนตรัยหรือเรียกอีกอย่างว่าการบูชานั่นเองเพราะเป็นการสิ่งเคารพสูงสุดของชาวพุทธมีหลักใหญ่ที่ชาวพุทธพึงปฏิบัติสองประการคือหนึ่งอามิสบูชา การเคารพหรือบูชาด้วยอามิสหรือสิ่งของนั่นเองเช่นการสักการะด้วยธูปเทียนดอกไม้สองปฏิบัติบูชาเป็นการแสดงความเคารพสูงสุดคือการปฏิบัติตามหลักคำสอน ผู้ปฏิบัติย่อมได้รับอานิสงส์คือความสงบสุขของชีวิตเพราะสามารถหลุดพ้นจากการถูกกิเลสครอบงำจิตได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงสรรเสริญการปฏิบัติบูชามากกว่าอามิสบูชาส่วนอามิสบูชาพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงห้ามก็ให้ถือว่าปฏิบัติได้นะครับ ภาพแรกเป็นภาพพระสงฆ์เผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาภาพทางขวามือพระสงฆ์ศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา สอง ไตรสิกขาอ่าแล้วมาดูความหมายของไตรสิกขาหมายถึงอะไรก็คือข้อปฏิบัติที่ใช้ฝึกอบรมกายวาจาใจและสติปัญญาให้พัฒนายิ่งขึ้นไปมีสามประการได้แก่หนึ่งศีลศีลคืออะไรก็คือการฝึกอบรมกายและวาจาให้เรียบร้อยอ่าฝึกให้อยู่ในระเบียบวินัยสองสมาธิคือการฝึกอบรมจิตใจให้มีความสงบ มุ่งมั่นในการทำความดีสามปัญญาคือการฝึกอบรมให้มีปัญญารู้และเห็นแนวทางแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้อง หมั่นแสวงหาความรู้อยู่เสมอสรุปไตรสิกขาเนี่ยเป็นหลัก ของการพัฒนาตนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งทางกายวาจาใจ ให้อยู่ในระเบียบ มีศีลธรรมอันดีงามจิตมีสมาธิแน่วแน่ในคุณความดีแล้วก็พัฒนาปัญญารู้การปฏิบัติตามแนวทางแห่งความถูกต้อง ชีวิตย่อมมีแต่ความเจริญงอกงามนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนเมื่อได้ฟังความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตอนที่หนึ่งในเรื่องของพระรัตนตรัยและไตรสิกขาไปแล้วนักเรียนคงจะเข้าใจกันนะครับถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจให้ดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ ในครั้งต่อไปเราจะมาฟังในเรื่องของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาตอนที่สองกันต่อไปวันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ